ไม่ใช่โทรศัพท์แล้ว
สวัสดีครับกำนันอย่างปูกับหลานน้อยครับผม คลิปนี้พิเศษนะครับพี่น้องมายามนะครับเมื่อนี้พี่น้องมายาม สายันวันรุ่งนะครับเพิ่นมา เฮ็ดงานนำเนาะ มาทำเพลงก็เลยถือโอกาสว่าเฮ็ดแนวกินกินเที่ยงซุ่มกันนะครับเมื่อนี้ <laughs> อ้าวแม่เฮงๆนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้อง น้ำฝนแม่น้องเฮงๆนะครับกำลัง เป็นแม่ครัวเมื่อนี้
ต้มกบเสร็จแล้ว
ต้มกบ
เขาจะผัดเผ็ดแล้วก็ตำมะฮุ่งนะจ๊ะ
ผัดเผ็ดตำหุงมีหลายหลายเมนูเลย
ตำมะฮุ่ง
<laughs> อ้าวมาเบิ่งเมนูแรกก่อนครับผม เนี่ย ต้มกบเรียบร้อยนะครับ
ร้อนๆนะคะ
ต้มกบ โอ้โหสุดยอดนะครับต้มกบ
นี่เขาให้โรยหน้านะจ๊ะทุกคน
โรยหน้าโรยหน้านี่
ไม่หนาคนน่าจะหนาหมอนี่จ้ะ
<laughs>
<laughs> นี่น่ากินไหมคะ
โอ้โห
สูตรนี่บอกว่า นี่คือของอีสานเลยแซ่บถ้าผู้ใดไม่ได้กินนี่เสียซากเกิดขนาดเลยแหละเบิ้ง
ของ <laughs> ได้
สูตรเด็ดส้ม
แต่แกกินกับตำบักหุ่งนะครับตำบักมีตำบักหุ่งมีข้าวปุ้นนะครับมื้อนี้มีผักยังเรียบร้อยพุ่น
มันต้มแบบบ้านๆ ครบเลย
อันนี้ก็จะผัดเผ็ดเนาะ อันนี้เฮ็ดผัดเผ็ดนะครับ
ค่ะอาจารย์ ตอนนี้เขานี่ขวดจาก8 ปีแล้วก็สุกแล้วอาจารย์
<laughs> แก๊สก็ อันละ
อันนี้
สิเบิดแก๊สก็จะเบิดแล้วล่ะเบิ่งซ่อง
ว่าก็คุ้มอยู่ได้ใส่ให้มันหมดไปเลยถือว่า
<laughs>
ตัวนี้ให้มันสุกแล้วก็นี่ก็ปิดไปเลย
ว่าสิซื้อไหมว่าสิซื้อไหมก็มีแต่ว่าซื้อๆพ่อใบเตยก็ว่ามันได้อยู่ดอกพ่อเพิ่นว่าก็เลยบ่ได้ทันได้ซื้อใหม่
บ่เป็นหยัง คือตอนไหนก็ได้ สิมาเฮ็ดกินดูอยู่
<laughs> แต่ว่าสิใหม่อยู่สิซื้อใหม่ไวๆนี่ล่ะนะครับไวๆเนี่ย
สิเฮ็ดกินดูอยู่เพราะว่าสิมาดูอยู่ ต้องซื้อแหวะ
<laughs> งานเพลงน้องเฮงๆก็ปุ
มากินข้าวนอกบ้านมันแซ่บเลยอาจารย์กินอยู่บ้านหลายมันเบื่อ
แม่นเปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อย
ว่า แม่เปลี่ยนสถานที่แล้วก็เปลี่ยนแบบง่าย พอกินในเฮือนคนนี่ บอกว่าซื้อกินนี่บ่แซ่บหรอกเฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาเองนี่มันจะถูกใจเจ้าของแบบรสชาติแบบไหนปรุงตามใจตัวเอง แต่ว่าซื้อของเขาเจ้าเนี่ยถ้าบางคนก็มักเนาะ มันก็บ่แซ่บตั้งใจเฮา
<laughs> แม่น เราก็ได้น้อยพร้อมแพงพร้อม
อันนี้ก็ ได้หน่อยพอบางเทื่อก็ผัดอยู่ได้แต่ต้นหอมกับพริก เอาอันที่เหลือสิ้นเนี่ยก็บ่มี ตอนนี้หมูมันก็ขึ้นเนาะ
โอ้ขึ้นคักแพงแพงทุกอย่าง เพราะเพิ่นราคาบ่ต้องห่วงในปัจจุบันนี้
ขึ้นมาทุกอย่างค่ะแก๊สก็ขึ้น น้ำปลาก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดเลยนะบ่ขึ้นแต่ถอดสายันแหละอาจารย์
<laughs> ทุกอย่าง <laughs> ตั้งแต่หุงข้าวยังขึ้นแล้วเนี่ยเห็นบ่เนี่ยขึ้นเขากำลังขึ้นครับ
ใช่ไหมขึ้นมาทุกอย่างบ่ขึ้นแต่ถอดสายันหรอ
หุงข้าว บ่ขึ้นแต่เสาสายันติ <laughs>
แม่น ระดับแมวแล้ว
เอ้าไม่บ่ขึ้นแหน่อยู่บ่ก็สิบ่ขึ้นดูอยู่ติ
ปีนึงเทื่อนึง
<laughs>
คลิปนี้อย่าฝากเพราะเราสิได้ยินเราสิว่าเขาว่าขวัญ
โอ้ย เว้าเพื่อนรถเดี๋ยวเราว่าปรุงเจ้าของ <laughs> ไปเอารถอยู่นะครับไปเอารถไปล้างนะครับเอารถไปล้างอยู่
เด้เอาใช่หรือเปล่าอาจารย์
ค่าแค่นะครับให้พ่อไปเตยผ้าไป เดี๋ยวกลับมาครับ สีสันเริ่มมาแล้วครับบาดนี้สีสันเริ่มมาแล้วหอม
ซีอิ๊วโอซีอิ๊วจากซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึงผงชูรสประมาณ 1ช้อนนะคะ
อ่ะนึกว่าถ่ายคลิปสิ
อ๋อ
มันก็เป็นว่า
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นถั่วเนาะ
แม่น
ครับ <laughs> ไปล้างรถมาแล้ว
อันทั่วนี้สำคัญถ้าเขาซอยสั่นมันก็สิ
เห็นปะ มาแล้วล้างรถมาแล้ว
ดูบ่ค่อยสีสันบ่ค่อยงาม ของแซ่บนี่เฮ็ดเอง มันค่อยแซ่บ เกลือพริกป่น แต่ว่า มันจะใส่ไม่ได้
หอมครับหอม
น้ำมันหอยมีบ่จ๊ะ
มีอยู่ในทั้งขวดสี นี่
อืม โอ้ ตำมะฮุ่งเลยเอาตำมะฮุ่งก่อน
มาแล้วครับสายันไปล้างรถมา
แต่เสร็จกัน โอ้ยอย่าเบิ่งคลิปนี้ได้ดอก
<laughs>
โอ้ยสบายดีสบายดี
อ้าว สบายดีสบาย
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังสู่กินน่ะจ้ะ
มา เฮ็ดอันมีต้มกบแล้วก็เนี่ยผัดเผ็ดนี่ผัดเผ็ดโอ้สุดยอด
ว่าจะผัดเผ็ดกลัวมันขี้เหนียว
ผัดเผ็ดผัวพร้อมนี่
โอ
มันหยาบโพ้ด
ยเนาะยายผม
พี่น้องเห็นไหมครับ
ยายผมอยู่ซื่อเจ้าก็ลงหมอ
<laughs> เรื่องเสร็จแล้วครับบ้านกำนันแจ่ม บ้านพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับผม เอ้าถ้าเบิ่งต้มกบอีกรอบนึง
มันต้มยายผม
โอ้หอม เดี๋ยว
โอ้
อันดับต่อไปก็สิมาตำบักหุ่งนี่ครับมาตำบักหุ่ง
ตอนนี้เขาก็ใกล้จะเรียบแล้วเด้อ
แล้วนี่ อันนั้นจะเรียบร้อยแล้วนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว
แล้วก็คือกะว่ามันหอมปั๊บจะเอาต้นหอมลงไปเลย
ต้นหอม
แม่ต้นหอม
ว่าจะเอาลงเนี่ยน่ะ
โอ้หอมเลย
ต้นหอมโรยๆ
หอมต้องจงไว้
<laughs> จงไว้นะ
เอาต้นหอมลงฮะ
จงไว้นะจงไว้แน่ต้นหอม
มาจงหรอกหอมเวลากินแล้ว
<laughs>
นี่เขาต้องซอยต้นหอมลงนิดนึงจ้ะ
ต้นหอมกินน้ำไม่ได้หรอก
เอาหัวใส่ก่อน
หัวมันใส่
อันนี้เขาจะใส่ทีหลัง กะว่าสุกแล้วเขาก็ เขาต้องใส่ บางคนจะซอยใส่มุนๆทั้งมุนว่าคือเป็นหยำใส่หล่นนะเห็ดยาวๆมันรู้สึกน่ากิน มันน่ากิน ท่านบอฟังท่านบอ เจ้าดีกลับไปฟังคือเก่า
สูตร
นี่คือขั้นตอนสุดท้าย
ครับ อันนี้เป็นสูตรแม่น้องแห้งๆครับ
โอ้อาจารย์
ข่อยอยู่น้ำแต่แท้ข่อย
อือหือ
อันหู้อันบ่หู้
หอมไหม
นี่ครับ เนี่ย
อ่ะต้นหอมไปเอาไหม คนเอามาแล้ว หอมแดงต้นหอมมาจัด ไปแลน
ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ
เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่เราบ่มักหวานก็เลยบ่ใส่หวานปกติคนจะใส่หวานนิดนึง
บ่เรียกว่าเบาหวานสิขึ้น <laughs>
เดี๋ยวอ๋ออันนี้ขั้นตอนสุดท้าย
กันตอนใส่หอมต้นหอมลงใบหอมลงไป
บางคนก็บ่ใส่บางคนก็ใส่
บางคน
อันนี้ใส่เพราะว่าตามใจสามีจ้ะ เพราะคนมักหอม
<laughs>
แต่บ่แม่นหอมเมียเด้อจ้ะ มักต้นหอมพี่
<laughs> กะสิบ่หอมแน่บ่หอมแน่ก็ได้
บ่ให้แต่เมียหอม
<laughs>
เสร็จแล้วนะจ๊ะ
โอเคเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเมนูครับ
นี่เสร็จแล้ว
ต่อไปก็จะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งนะครับมาตำบักหุ่งกัน โอ้ยกบกับไข่เด้กบไข่ เห็นบ่ไข่กบ มีน้องสาวมานำนะครับมื้อนี้
อัน
น้องสาว
พริกนี่ต้องใส่หลายๆ
อันนั้นต้นหอมค้นนะครับ
เนาะตากอยู่ใส่
<laughs> ดีใจพี่น้องมายามครับ
พริกนี่
อ้าว
บ่เด็ดขวัญเพราะว่ามันเป็นยาเนาะ
อ๋อยามันเป็นของแก้กันเนาะ
แม่น แม่นอันนี้มันเป็นยาเคลือบกระเพาะน้ำถ้าเฮาบางคนอ่ะหาว่าขี้คร้านบ่แม่นขี้คร้านเด้อเพราะว่าตำนี่มันเป็นยา
อืม
เป็นยา แต่ร้านทั่วไปเขาก็บ่แกะออกได้อย่างถ้าค้าขายเพิ่นบ่ให้เด็ดควันออกถ้าเด็ดควันออกลูกค้าบ่มาลูกค้าเก่าน่ะแต่ลูกค้าใหืม่
อ ม
เขาจะได้แต่ลูกค้าจรๆใหม่
อ๋อเป็นที่ว่าเป็นเคล็ด
เคล็ดแม่นเขาเจ้าบ่เด็ดควันออกก็คือ
เป็นเคล็ด
เด็ดควันออกเนี่ย ลูกค้ามันจะหายตามนี่แหละ
มันสิออกไปน้ำกวนมัน
ผู้เฒ่า แม่นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเหรอวะ
อืม
ก็เชื่ออยู่เด้
แม่มันโตโยต้าซื้อ200 300
ก็บ่ได้ว่า บ่เชื่อ ก็บ่แม่นว่าจะงมงายซุอย่างนะ เชื่อแด่บ่เชื่อแด่เชื่อ50เฮ็ดตามเพิ่นก็เป็นจั่งซั้นอีหลีเด้อดีเด้ พริกก็บ่ต้องแหลกหลาย ให้ดูมีสีสัน อ้ยา
<laughs>
เห็นในตัวพริกแตกใส่ปาก
ยังเพิ่นว่าอันยังนะ
สุดยอดดิ
เฮ็ดให้ผัวฮักเนี่ยเสน่ห์ปลายจวักผัวรักจนตายเบ้ย <laughs>
เสน่ห์ปลายจวักซุมื้อนี่ ผู้ใดแม่บ้าน บ่ฮู้เคล็ดลับเพิ่นก็ผัวบ่อยู่บ้านผัวว่าเฮ็ดหยังก็บ่แซ่บ
อืม
นี่
เฮ้ยเอาดีดิ
ตัวอย่าง
ฝนมีดีดิ
นี่เฮ็ดแซ่บตลอดครับ
เฮ็ดแซ่บตลอด
แม่น
เฮ็ดหยัง
เพราะว่าเขาผงชูรสเขาใช้เป็นหม้อเลยเนี่ย
บ่บาปแหละ
<laughs>
เขาไปโรงงานมาเมื่อกี้เนี่ย
ง่ายๆเคล็ดลับ ถามยายฝนว่าแต่ว่าหัวผมนี่ เบิ่งเอาโลด เริ่มโลนออกโลนออก ขนาดเป็ดขนาดไก่อยู่บ้านเด้อ
อา
ยามฆ่าบ่ได้ลกขนยากเอาผงชูรสให้กินสองมื้อเกลี้ยงหมด
ฮ้วย
<laughs> โอ้โคบออกจาก
<laughs> โอ้2 โล 100วันนี้หัวใหญ่หัวสวย อ่ะให้พ่อใบเตย
เอาหัวสวยหัวสวยแม่เด้อหัวสวย
ให้พ่อใบเตยไป ซื้อแล้วครับ หอม
ไปโรงเรียนติ
ไป ฮะ
ลืมหลานตัวละ มันคือเงียบแท้แต่นะ
อ๋อหลานไปโรงเรียน
เออ
สาวน้อยใบเตยไปโรงเรียน อันนี้ไปซื้อหอมมาแล้ว
อันถ้ามะเขือนี่ บางคนก็บ่กินเด้เนาะ
มะเขือแหล่มะเขือเปราะ
ถ้าคนที่เล่นของเขาจะไม่กินมะไอ้นี่
เอ้า มันเกี่ยวกันอยู่ติ
เกี่ยวค่ะถ้าคนที่เล่นของเขาจะไม่ให้
โอ้ย
ว่า
กิน
เรียนทุกคืนอยู่ได้ล่ะ
มะเขือสีม่วง อันของมันจะเล่นให้ตายก็บ่
เอ้า นี่บ่
เออจังสิละแม่เมื่อกี้เล่มหาอยู่
อ๋อ
เล่มบ่ทันละ
ได้ความรู้หลายอย่างอยู่เดะนี่ <laughs> แนวคนบ่เคยเล่นของเนาะ บ่รู้จัก
อันนี้เล่นดูอยู่ตั้งแต่ได้ถอดสายยานมาเล่นดู
อืม บ่ <laughs> เล่นซุคืนบ่
นี่ใส่ต้นหอมด้วยอันนี้คือวิธีตำของบ้านนอก
อันนี้เป็นสูตร
คนจะใส่ บางคนก็บ่ใส่นะจ๊ะ
เฉพาะกิจเนาะ มักอิหยังเราก็ใส่ลงไปซั่นล่ะ มักไผมักมันมักฉันต่างหาก
ให้มันเข้มก่อน ให้มันเข้มเนี่ยนะ
แล้วก็ใส่เนื้อมันลงไป
เดี๋ยว เฮ้ยคงมันหน่อยพอได้
อยู่บ้านบ่อน้ำบ้านบ่อน้ำขายครกละ50 บาทแล้วเด้อครับอันขายตำบักหุ่งนี่
เดี๋ยว
ครกละ50 บาทแล้วนะ ขึ้นเบิดขึ้นซุอย่างซุแนว
บ่ขึ้นได้ถอดสายยันเนี่ย
โอ้ย <laughs> อันนี้ก็สิขึ้นนำหมู่ซะบ่เหรอ
ไปรถ นั่นขึ้นได้ตายซ้ำเนี่ย ตำใส่มะฮุ่งซะบ่ ซื้อของใหญ่กว่านี้ได้บ่น่ะ เอาขึ้นมาขายเนี่ยบ่เริ่ม ก็มาสายใจเดียวมา
มาแล้ว
อืม
ไอ้เข้าตา
แล้ว
<laughs> นี่ครับ มาเฮ็ดงานนำกัน ดูคักหลายโอ้ยเป็นพี่น้องกันซ้ำนะครับ
เป็นพี่น้องแล้วครับ
เป็นพี่น้องกัน <laughs> ซ้ำว่าเป็นพี่น้อง เพราะว่ามาเฮ็ดอันว่า12 ปีนะสิเข้า12 ปีละ
ครับ
บ่แม่นธรรมดานะครับผมอยู่นำกันมา
ผมมาเฮ็ดเพลงอยู่นี่เพลงแรก ยาสีฟันนี่12 ปีเนาะอาจารย์
12 ปีครับ
แล้วเพลงนั้นประสบความสำเร็จซ้ำ ได้รับรางวัล ดอกคูณทองคำ
ดอกคูณทองคำจากเวิร์กพอยต์
ครับ
<laughs> เวิร์กพอยต์นะครับ
ได้รับรางวัลเลย
<laughs> ผู้ที่
จน
บ่หนีจากกันครับโอ้ ผมดีใจหม้องนี้แหละครับอาจารย์คือ ผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดนำเราจั่งซี้บ่เคยหนี แม่นไปอัดหม้องอื่นแล้วก็ไปอยู่ก็ตามจังหวะเพลงตามแนวเพลงเนาะแต่ว่าผลสุดท้ายก็คือ
ครับ
มาอั่นคือเก่า นะครับ
ต้องมา
มานี่คือเก่า
เพราะว่า มามือเดียวจบไหม
<laughs> มาหม้องนี้จบเลย
จบภายใน1 วัน บ่ว่าลูกมาใส่หรือพ่อมาใส่
<laughs>
หรือเมียมาใส่ จบมือเดียว ยังเพลงเฮงๆบัดนี้
เพลงเฮงเพลงที่สองเนาะ
ครับ
เพลงที่สองเพลงที่สามแม่เฮงเฮง
ที่สาม
เพลงที่สาม
มีเพลง cover อยู่เพลงหนึ่งของเพิ่น อยู่นำ ร้องอยู่นำอาจารย์แหลมบ่ cover
<laughs>
ยังก็ฝนเทลงมา
ฝนเทลงมาโอ้ฝนเทลงมาบ่
ครับ
อ๋อ
บาทนี้ ยังเพลงที่สามครับ
เพลงที่สามกำลังจะ
ที่สามกับที่สี่เตรียมไว้แล้ว
เพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับเพลง
จาน
ว่างลงไกลแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลงมือเฮ็ดนะครับก็คงจะถ้าบ่มืออื่น น่าจะเป็นมืออื่นนะครับบ่มืออื่นกับมือเฮือบ่เกิดนี่นะครับเฮ็ด
ครับ อันนั้นเพลงสิให้ลูกสาว
เพลง อกหักจากฝั่งลาวนะครับแล้วก็
จะผู้ใดสิได้ร้องก่อนผู้ใดท่องได้ก่อนผู้นั้นได้ร้อง
ต่อไปก็ที่ <laughs> ครับ
เฮ็ดเอเลย
เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานต่อไปนะครับอ่ะทีนี้ก็มาดูแม่บ้านทำอาหารต่อไปนะครับ
ครับ
ตำบักหุ่งแล้วแล้วครกหนึ่งครับนี่ ครกหนึ่งเดี๋ยวอีกครกหนึ่ง อันนั้นเป็น ร้านสาวเพิ่นนะครับนี่เป็นพี่น้องเอิ้นว่าพี่น้องคือกันว่าล่ะพี่น้องมายาม
พี่น้องมายาม
ครับ
มาดูจนได้เป็นพี่น้องกันไหม
<laughs>
มันเล็กอะกระถางเล็ก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเนาะ
เจ็ดแล้วครับ
แต่ว่า
หน้าตาของตำบักฮุงนะครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
แจกจ้า
เอา เฮานั่งเหมือนสิว่างจานครูบ่ล่ะอาจารย์
คูพอดี
ปู สาดบ่ล่ะ
พอดีพอดี
พอดีเนาะอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวจังน้อยมากินข้าวน้ำกันได้ครับผม สำหรับ การทำอาหารเตรียมตัวที่จะกินข้าวเที่ยงส้มกันนะครับกินข้าวเที่ยงส้มกัน งานกันแล้วล่ะนะครับกินข้าวเที่ยงส้มกันสักวันมื้อนี้นะครับ
โอ้ยหญิงบอกพริกลงมาไหม
ไปมาหาสู่เพิ่นว่าไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวนะครับ
ไปพุ่นสูตรเหล้ามาพี่เผาโรงเรียน
ไป <laughs> ไปพุ่นนำบ่เฒ่ามาพี่นำกระเทย <laughs> เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาบรรยากาศเบื้องหลังของการทำอาหารมา
อ่ะเดี๋ยวรอให้แต่งเสร็จ
สู่ กินนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามากินข้าวน้ำกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ